ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับปักหลักอยู่ต่างจังหวัดครับเข้าสวนทุเรียนกับคุณศรีภรรยาอยู่ตลอดอย่างคุณพ่อลูกหนึ่งชาคริต แย้มนามนะครับจนหลายคนคิดว่าจะลาวงการซะแล้ว ล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาบอกนะครับบอกว่าไม่คิดที่จะลาวงการ แต่การทำสวนเนี่ยนะครับเขาบอกเขาจะทำสวนทำไร่ควบคู่กันไป แล้วก็ยิ้มรับถูกยกให้เป็นเสี่ยสวนทุเรียนแฮปปี้รายได้ขายทุเรียนเป็นกอบเป็นกำบอกเลยครับว่าเป็นเขยชาวสวนเนี่ยต้องเรียนรู้เรื่องของการเกษตรมากขึ้น รายได้หลายแสนเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าส่งออกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ มั่นใจนะครับว่าสินค้าของสวนตัวเองเนี่ยมีคุณภาพ
ก็ดีครับ
โต้เรื่องของการซื้อคฤหาสน์หรูบอกว่าเป็นบ้านที่สร้างไว้นานแล้วแต่ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยงบบานปลายครับ
ก็อย่างที่ตั้งใจก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับก็หวังว่าจะดีขึ้นทุกปีเนาะ นะครับเพราะว่าก็ ทำมาให้ลูกแหละนะแล้วก็มันก็เป็นความสุขด้วยมันก็เหมือนได้กลับบ้านได้ชาร์จพลังยังไม่เสียเลยก็มีอะไรที่ต้องเรียนรู้ใหม่ใหม่ทุกวันเพราะว่าเราก็เจอกับปัญหาเจอกับภัยธรรมชาติอะไรตลอดที่ก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ว่าเพี้ยมีกี่ชนิดอะไรอย่างเงี้ยรามีกี่ชนิดอะไรเงี้ย แล้วก็บางทีก็ไม่ใช่ว่าผู้ที่แบบที่เราว่าเขารู้แล้วบางทีมากับดินฟ้าอากาศปีนี้ก็มาเจออะไรแบบแปลกแปลกใหม่ก็ต้องมาเรียนรู้กันอีกมันก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดกระบะคันหนึ่งที่มีแซงสูงเนี่ยจะได้ประมาณสัก3 ตัน3 ตันครึ่ง ราคาก็จะอยู่ราวๆนั้น ครับผม3 ตันนะ
อันนี้ส่งออกที่ไหนที่จีนหรือว่าขายในเมืองไทย
ก็ มีทั้งในประเทศแล้วก็มีส่งไปเพื่อส่งออกไปจีนด้วยอะไรด้วยครับ
แต่พอเราบอกว่าเรามาทำธุรกิจสวนทุเรียนอย่างเงี้ยเรากลัวไหมเพราะประเทศจีนเขาสามารถปลูกได้เองแล้ว
ก็ต่างประเทศก็มี ก็เราก็ต้องเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรานะในดินของเราในผลผลิตของเรา
เสียคริสตอนนี้
โอ้สาธุครับผม อ๋อไม่ก็ไม่รู้เอารูปที่ไหนมาแปะ บ้านเราก็ทำบ้านของเราอยู่ตรงที่เราทำนี่แหละครับที่เรา ก็เป็นหลังก็มีหลังที่แยกออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคฤหาสน์หรือเปล่าแต่ว่า
มันดูเวอร์
ก็เราเรียกว่าบ้านเราเรียกว่าบ้านแล้วกันไม่มันยังเป็นความรักของผมอยู่ดีในเรื่องศิลปะการแสดงที่เราชอบในเรื่องของพิธีกรในเรื่องของอาหารที่เราชอบจนมันมากลายเป็นธุรกิจอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมันสามารถไปด้วยกันได้ถ้าเกิดเราแบ่งเวลาได้อะไรเงี้ยฮะมันก็ต้องรู้จักจัดสรรเวลาแล้วก็มีทีมงานมีน้องๆมีผู้ช่วยมีหุ้นส่วนที่ดีมันก็สามารถไปได้คนชอบถามว่าผมจะออกจากวงการแล้วเหรอเพราะเห็นไปทำอะไรเยอะแยะไม่ออกครับเล่น จนตายครับจนตายครับเล่นจนเป็นพ่อเป็นปู่ครับผมก็ให้เขาอยู่ก็เรียนตามปกติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แล้วแต่โอกาสเนาะแล้วแต่เขาชอบวันก่อนก็ถามกันเหมือนกัน ตกลงโตขึ้นจะเป็นพระเอกหรือเป็นอะไร ผมจะเป็นตลก
อ่าอยากเป็นตลกเหรอ
แต่พ่อก็เป็นพระเอกนะ
ใช่เขารักลุงรู้ลุงเจี๊ยบมาก
เออ
ใช่ทำทุกอย่างตามสักกลินหมด
ที่ว่าเป็นคฤหาสน์ แสดงว่าราคามันต้องสูงมาก
<laughs> ก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆก็บานอยู่ฮะบานอยู่แต่คุมได้อยู่ ฮะ
50 ล้าน
ไม่รู้ว่าเราอย่าไปตีตัวเลขให้เขาเลยครับผมอย่าไปตีตัวเลขเลยครับก็ทำเต็มที่เพราะเป็นคนชอบบ้านแล้วก็ที่เรามีพื้นที่ตรงนี้ก็เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนเนี่ยใช้บ้านคุ้ม แล้วเราก็ชอบความเขียวความต้นไม้ทำอะไรมีปลูกผักในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ